มีพนักงานอยู่ สามสิบสอง คน มีช่อคนเดียวที่เข้างาน ไม่เหมือนใครนะคะเก้าโมง ฉันเข้างานเก้าโมง วันนี้วันเสาร์แทนที่วันเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาจะให้เข้างานสิบโมงนะคะ แต่ว่ามีช่อคนเดียวนะคะ พนักงานสามสิบสองคนมีช่อคนเดียวที่เข้างานเก้าโมงเช้าช่อถามว่า varför นะคะ มีแต่คำว่า varför และ varför เขาก็ อืม Vi måste hitta som personer vi kan lita ต้องหาพนักงานที่สามารถไว้ใจได้ ไว้ใจฉันเรื่องอะไรนะคะ ถามช่อก่อนว่าไว้ใจช่อเรื่องอะไร มาทำงาน Housekeeping เข้างาน เป็นศูนย์ศูนย์ค่ะทุกคน ช่อก็คิดว่าทุกคนอ่ะเข้างานมาพร้อมกัน เออ ที่ไหนได้ Bara du ensam นะจ๊ะ มีช่อคนเดียวนะคะ เรื่องงานอ่ะช่อไม่เกี่ยงอยู่แล้วทุกคน ช่อเป็นคนที่หนักเบาเอาสู้ หนักเอา หนัก หนักเอาเบาสู้นะคะ ช่อเป็นคนแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่เงินเดือนช่อหายทุกเดือนนะคะ เงินเดือนตอนนี้ของช่อ เดี๋ยวขออนุญาต พูดแล้วมันยาวทุกคน ตอนนี้ช่อตัดสินใจที่จะลาออกนะคะ ลาออกจากพนักงานประจำเป็นพนักงานเอ็กต้านะคะ สัญญางานสัญญางานช่อ ช่อได้เซ็นสัญญางานวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ แต่ว่าเดือนมิถุนายนวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนช่อยังไม่ได้เงินเดือนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็น månadslön ก็คือถ้าถ้าทำเดือนมิถุนาเงินต้องเข้าเดือนกรกฎานะคะ แล้วทีเนี้ยเหมือนว่าเดือนมิถุนากับเดือนกรกฎาน่ะมันมาซับมันมาเขาเรียกอะไรผสมกันนะคะ มันมาผสมกันแล้วทีเนี้ยเขาเมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดอะช่อได้เงินเอ่อช่อได้เงินเดือนมานะคะ แต่ว่าช่อยังไม่สรุปอะไรนะทุกคนเพราะว่ามันยังไม่มีสลิปเงินเดือนมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง วันนี้ไหมเมื่อวานนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ใบเงินเดือนมาแล้วช่อไปดู วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ บริษัทจ่ายเป็น timlön ให้ช่อ timlön ก็คือชั่วโมงการทำงานนะคะ ให้ช่อ ช่อก็งง ถ้าโอเคเหมือนว่าบริษัทคิดง่ายๆเลย จ่ายเป็นรายชั่วโมงให้มันก่อนของเดือนมิถุนาตัดปัญหาไป แต่ชั่วโมงช่อหายไปอ่าหนึ่งวันนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ ช่อได้ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงอของเดือนมิถุนายน แต่จ่ายมาให้ช่อแค่ หกสิบ หกสิบเจ็ด หรือว่า หกสิบหก นี่แหละทุกคนจำไม่ได้นะคะ แล้วทีนี้ของเดือนกรกฎาช่อทำงานเต็มเดือนนะคะ เดือนกรกฎาช่อต้องได้ฐานเงินเดือนที่ช่อเซ็นสัญญาไปก็คือ หนึ่ หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า โครน แต่บริษัทจ่ายมาให้แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โครน แล้วหักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยช่อก็เลยถามช่อก็ไม่เข้าใจนะคะ ช่อไม่เข้าใจ โอเคอ่าช่อก็ตรงเนี้ยตัดไปละ ช่อก็จดไปว่าฐานเงินเดือนไม่ตรงนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเซ็นสัญญากัน เราเซ็นสัญญาอยู่ที่ หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แต่บริษัทจ่ายมาแค่ หมื่นเจ็ดพัน แล้วมาดูชั่วโมงการทำงาน ในสัญญางานช่อทำงานอาทิตย์หนึ่งสามสิบ ชั่วโมง สามสิบ ชั่วโมง สี่ อาทิตย์ สี่ สามสิบสอง ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง แต่ว่าเดือนกรกฎาคม ช่อทำหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าที่เขาจ่ายมาที่เขาวีซ่า ที่เขาโชว์ให้ช่อเห็นอะช่อได้แค่ ร้อยสามสิบ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งหายไปไหนอีก เจ็ด ชั่วโมง แล้วทีนี้ เขาก็วีเขาเรียกอะไรอะเขาโชว์ให้ว่า เงินเดือนที่ช่อได้รับต่อชั่วโมงอะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันอะคือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ต่อชั่วโมง หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสามสอง ต่อชั่วโมง ซึ่งช่อก็ไม่เข้าใจ ช่อบอกว่าทำไมเงินเดือนทำไมเงินเดือนที่แบบเราได้รับเงินเดือนเต็มอะค่ะ กับเราทำงานเป็นชั่วโมงอ่ะขอโทษค่ะทำไมเราทำอ่า fast นะคะ เป็นพนักงานประจำถึงได้น้อยกว่าคนที่ ทำงานเป็นรายชั่วโมงนะคะ รายชั่วโมงช่อได้ร้อยห้าสิบต่อชั่วโมงนะคะ แต่พอมาเป็นพนักงานประจำปุ๊บทอดช่อได้แค่ร้อยสามสิบสามจุดสามสองซึ่งมันมันลดลงยี่สิบโคนต่อชั่วโมงอะทุกคนไม่ไม่ใช่ยี่สิบหรอกเท่าไหร่ สิบเจ็ดไหม สิบเจ็ด ยี่สิบนั่นแหละอ่ะยี่สิบนะคะ เพราะว่ามันได้แค่ร้อยสามสิบสามอ่ะ อันเก่ามันได้ร้อยห้าสิบแล้วทีนี้ช่อก็ส่งข้อความไปถามเขาไม่มีคำตอบ ช่อ คือช่อบอกว่าช่อ jobba hårt ก็คือทำงานหนักมากเพื่อที่จะแบบว่าได้เงินนิดๆหน่อยๆนะคะ ในการมาดำรงชีวิตของช่อ แต่พวกคุณมาคิดแบบเนี้ยมันทำให้ช่อมีความรู้สึกว่าช่อไม่อยากทำนะคะ มันมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ช่อมีแบบ energy ในการมาทำงานหรือว่ามาเจอบริษัทเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยช่อคิดว่าช่อโดนคนเดียวทุกคน เพื่อนที่ทำงานนะคะ คนที่ชอบมาฝากงานก็โดน คนที่เป็นคนที่มาทำงานด้วยกันก็โดน คนที่แม้กระทั่งหัวหน้าช่อก็โดนนะคะ เราก็เลยถาม เราก็เลยตั้งคำถามว่าบริษัทเนี้ยเขาจริงใจกับเราไหม เพราะว่าช่อตามเงินของช่อน่ะมาห้าเดือนแล้วนะคะ ห้าเดือนนะทีนี้คือ ทุกครั้งมันจะหายไปสิบชั่วโมงสามวัน หรือว่า semester ไม่มี หรือว่า คิดผิดอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราทำงานเราทำงานยี่สิบวัน แต่จ่ายเรามาแค่สิบวันอย่างเงี้ย บริษัทเนี้ยมันทำให้ช่อหนักกลัว กลัวที่ช่อจะลงแรงไปเสียเปล่านะคะ ช่อก็เลยตัดสินใจว่าช่อจะลาออก เดือนหน้า เดือนกันเดือนหน้าคือเดือนกันยายนสิงหา เดือนนี้เดือนสิงหาใช่ไหมคะ เดือนกันยา ช่อก็เลยคุยกับหัวหน้าเมื่อเช้า ช่อบอกว่าช่อขอโทษนะที่ช่อไม่สามารถที่จะเป็นพนักงานประจำให้เธอได้ แต่ว่าช่อไม่ได้บอกแบบปุ๊บปั๊บเลยไง ก็คือวันนี้วันที่ยี่สิบสาม ช่อบอกวันที่ยี่สิบสาม แต่ว่าช่อจะออกสิ้นเดือน กันยายนนะคะ ก็คือวันที่สามสิบกันยายนช่อก็จะออกเป็นออกจากเป็นพนักงานประจำเป็นพนักงาน เอ่อชั่วโมงเอานะคะ เราบอกว่าเราช่วยได้นะ เราเราชอบทำงานที่นี่ แต่ว่าการที่เราทำงานที่นี่แล้วบริษัทอะทำกับเราแบบเนี้ยเราไม่โอเคมากๆเลยนะคะ นั่นแหละทุกคนเสียใจนะ คือช่อมาทำงานเนี่ย เรียกช่อมาเก้าโมงช่อก็มานะคะ ช่อมาทำงานให้ได้ตลอด พอบางทีเก้าโมงช่อมันคนไม่มาวันนี้สามคนอะเธออยู่ช่วยฉันจนถึงทุ่มหนึ่งได้ไหม เราอะอยู่ช่วยนะ เราอยู่ช่วยบริษัทอะแต่ว่าบริษัทไม่เคยคิดจะช่วยเราอะเราก็เลยแบบ ไม่ไหวแล้วทุกคนช่อก็เลยแบบโอเค เธอถ้างั้นฉันขอลาออกจาก ขอลาออกจากเป็นพนักงานประจำแล้วกันเนาะแล้วเรามาแล้วเรามาค่อยคุยกันทีหลังว่าเราจะเอาเป็นพนักงานชั่วโมงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็คือ รับไม่ได้จริงๆทุกคน ทุกครั้งนะคะก็คือเราก็คิดว่าตลอดแหละเงินเดือนอาจจะตรง แต่พอมาดูจริงๆเงินเดือนเงินเดือนไม่เคยตรงเลย หายไปหนึ่งวันมั่ง หายไปสองวันมั่งหายไปเอ่อบางทีก็คือไม่ได้คิดเอ่อ semester ก็คือพักร้อนให้เรามั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบโอเคเราไม่เอาละเราจะลาออกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้ใช้อารมณ์นะ แต่ว่าเราคุยกับแฟนแล้วว่าเราเห็นผลมาแบบนี้แล้วเราก็แบบโอเค เราตัดสินใจแล้วแล้วเราออกจากเป็นพนักงานประจำดีกว่าเนาะแล้วเราก็มาทำเป็นพนักงาน ชั่วโมงเอานะคะ เก็บกินชั่วโมงเอาวันไหนไม่เหนื่อยก็มาทำเอาวันไหนเหนื่อยก็หยุดอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน เสียใจนะทำงานแบบ ทำงานเหมือนวัวเหมือนควาย แต่ค่าแรงแบบ เท่าขี้แตดหมา <laughs> ค่าแรงเท่าเยี่ยวมดอ่ะไม่ไหวทุกคนนะคะ อารมณ์เสียนะ ถามว่าอารมณ์เสียไหมฉันก็หงุดหงิดนะ คือเรา อารมณ์เหมือนไปขุดมันแล้วเขาให้วันละแปดสิบบาทเงี้ย พอขุดมันเสร็จแล้วแบบเออตังค์ไม่พอให้ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยมันหุนหวยนะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้เข้างานก่อนเพื่อนก็เขาให้มาช่วยเนาะก็มาได้นะคะ ดูสภาพวิวสวยช่อห้ามอารมณ์เสีย ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปแล้ว